สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันนะคะ อยู่ทางเส้นเอ่อเส้นไหนอะไร เรามากินที่ไหนเนี่ย เราจะกำลังจะไปวัดไผ่โรงวัวกันนะคะ นี่ค่ะ ว้าว อันนี้เน้นผักนะคะ นี่นะคะ ปรุงกันเลย ใส่ถั่ว ใส่พริก น้ำตาลล่ะ ใส่น้ำตาล โอ้ ของพี่ตั้มน่ากินมากเลย มาเลยค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันนะคะ มากินด้วยกันจ้า นี่เลยค่ะพี่ๆก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเรา มี น่องนะคะ น่องใหญ่มาก น่องอย่างใหญ่อ่ะ เนี่ย แล้วก็มีข้อนะคะ มีข้อ มีข้อหลายข้ออยู่นะคะพี่ๆ ส่วนผักก็ไปตักเอาเองนะคะ แซ่บๆกันเลยจ้า ดูสิ เราชิมก่อนนะคะ ชิมว่ารสชาติเป็นยังไง อืม หัวไชเท้าด้วย ไม่ได้มีเท้าไก่นะคะ มีแต่ข้อ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะพี่ๆ สวัสดีทุกคนวันนี้เราร้อนๆหาน้ำแข็งใสกิน เอา เอา เอาอันนี้
เปิดเลย
อันนี้
เปิดเปิด
ร้อนอย่างหนัก
ป้าสองอย่างนะ
เออ
แต่แป๊บนึงนะ
อย่างนี้อะไรให้รสชาติ กินยังไม่เสร็จแบบนึกว่าหนูทำแล้วไงกลัวรอ
หนูก็มองกลัวป้าไม่มาเอาก็ก็กล้าทำเลย คนต่างมอง
ให้ลาบสบาย
หนูยังหนูไม่รู้ว่าป้านั่งตรงไหนแล้วเนี่ย
เอา
<laughs>
น้ำแดง
ว่าลาบสบายเลยนะ
ร้อน
ใส่นมได้นะคะ
ได้ได้ เอาตังค์เลยก็ได้
เองเอาเดี๋ยว
อากาศลงเกลือร้อนๆ
เองเอาอะไร
อันนี้แล้วก็อันนี้
นี่นี่อันนี้
อันนี้ไม่ต้องเยอะมาก
หนูอะไรคะ เส้นเล็กไม่ใส่ไม่ใส่ อ่ะน้ำใสไม่ใส่ค่ะทานนี่ปะคะขอนี้
พามากินน้ำแข็งใสแก้ร้อนกันนะจ๊ะ เท่าไหร่อะพี่
แม่น้ำน้ำอะไร
น้ำแดง
ใส่นมได้นะ
ได้